โอ้ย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 เอาโอ้ยเอาปลากระถือว่าปลาเอานี่ครับอุ้ยจังหวะนี้พี่น้อง เอานี่ครับอุ้ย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 โดดโดดอุ้ยพี่น้องกำลังถือกำลังมวน เอา นี่ว่าบาทว่างันบาทเดียววะนี่
เออบาทเดียว
ปาโถ บูพี่น้องครับผม
ไปไกลกันได้
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง โดดโดด โดด ฮึบโอ้พี่น้อง เอา ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องไทยอีสานพี่น้องครับผมนะครับวันนี้พบผมกับปาอาทิตย์ที่พี่น้องเด้อนะครับ ก็ สวัสดีไปพร้อมครับพี่น้องนะครับผม ว่าสิว่าสวัสดีแล้วพี่น้อง หลงสาวแล้วเห็นรถได้หลายๆนะครับนี่ สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับ พบผมกับบ่าวอาทิตย์ครับพี่น้องทางช่อง ไทยอีสานบ้านเฮาครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งยกยอยกสะดุ้งครับ นะครับ อยู่บ้านหนองไร่ครับพี่น้องนะครับพิกัดบ้านหนองไร่ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ข้างล่างมีคนยกป่ะฮะ มีคนลงไปบ่บ่ทันมี
ลงไปอยู่ลงไปเรื่อยๆละ
บ่ทันได้มีเด้ผมเบิ่งมาตั้งมานี่เนี่ยอุ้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 ยโดดโดดโดดเอา อุ้ยนี่เด้พี่น้องถือบาทได้สิล่ะครับนี่ เอาพอได้ตักอยู่ครับผมพอได้ตักอยู่เนาะ
ตักอยู่
ครับ พ่อกันกับหน้าหยังครับนี่หน้าหยัง ซื้อว่า
หน้ากุ้ง
น้ากุ้งบ้านคำม่วงเนาะ
จ้าข้าวม่วง
ครับ โอ้เสียงหยังน่ะเสียงปลา
ป่า
โทษพี่น้องปลา พูดนะครับ
น้ำป่าเนาะเป็นจังซี่ล่ะ
ครับ กุ้งบ้านคำม่วงกับ ดุนกันพี่น้องถือว่านะครับน้ำก็ไหลแห้งแห้งน้ำเพิ่งจะมาเมื่อเช้านี่ครับ มาเมื่อเช้านี่ครับมาแห้งพร้อมครับแต่เบิ่งมันสิถึงมื้อแลงเพิ่นว่านะครับ นี่พี่น้อง โอ้ยว่าพี่น้อง ครับ เอานี่ครับตักเอาครับตักเอา นะครับ
อ่อน
ที่นี่นั่นก็จะเป็นโลแล้วครับเนี่ยตอนนี้
อ้าว
8 โลเลยเนาะ
ได้อยู่ละ
ครับ นี่ครับโลนึงกับซ้ำนี่แหละผมว่ามันซ้ำประมาณนี้แหละเนาะ นะครับตัก 2-3 บาทครับได้โลแล้วครับนี่ 3-4 บาทได้โลแล้วล่ะนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง พอได้ตักอยู่พอได้ตักอยู่ครับ
ตักอยู่
ครับ
ปลาก็ได้สะดุ้ง แห้ง
น้ำแห้งเนาะ เจ้าเอาตั้งไก่พวกนั้นเนาะมาก็ถือไว้ถาปะ มา แล้วเอาไป
พุ่นบัดลงทุกคน
แต่นั่นเอามาเสียบไปพี่เป็นหนัง
น้ำมาตื้นทั้งนี้ที่แรกหมด
เจ้ นะครับ เฮ็ดบอนตั้งไหมบอนไอ้เอาปลาไปก่อน มันอยู่ไกล สะดุ้งน้ำกระพัดอยู่พี่น้องจะเบิ่งบ่าวอาทิตย์ยกบ่ <laughs> บ่าวอาทิตย์ย่านสะดุ้งเพิ่นหักบ่ยกดอกพี่น้อง <laughs> ให้เรามายกเอา เอานี่ครับกะ รุ่นกันไปได้พี่น้องเด้อนะครับกับบรรยากาศบ้านดงไร่พี่น้อง น้ำไหลแห้งว่าซั่นนะครับตอนนี้นะครับน้ำมาเมื่อเช้านี้ หลังจากมื้อสองมื้อน้ำก็ลดลงมันบ่ครับ
มันก็ฝนตกจังสิก็มีมาเรื่อยๆ
ครับ ฝนตกเมื่อคืนมาแห้งมันก็มาไหลมาเพิ่นว่ามื้อแลงนี่ปลาสิถือคักพี่น้อง มีแต่ปลาขาวอีไทยเด้อพี่น้องส่วนมากนะครับมื้อนี้นะครับปลาขาวสร้อย นะครับ ก็ มีพอสมควรนะครับมื้อวานนี่เมื่อก่อนนี่ปลาขาวเกขึ้นเนาะแม่นบ่
ขาวอยู่
ขาวเกขึ้นมั้งสองมื้อว่าหั่นนะครับ มื้อนี้ก็ มื้อนี้สิแม่นปลาขาว อีไทยกับปลาขาวสร้อยนะครับ กับนักกุ้งครับผมเอารุ่นกันไปครับผม มันจะอยู่ปะ
ขึ้นมาพี่บัดขืนน้ำ
มันนี่เนาะ
ซ้ำผิดเป็นที่จังสัตว์
ครับ
ตักแล้วก็บ่ได้ปรุงง่าย
แม่น น้องอัตัก ขอบ่ล่ะ อู้ขอตักอู้โดดโดดโดด โอ้ยเหลือ 3-4 ตัวนึงพี่น้อง นะครับ พี่ตัวนึงสั่นลงนั่นน่ะ ตั้งข้างไข่ไปตั้งไป สั่นลงหมด
สะดุ้ง3 เส้นมันปัดปลา2 เส้น
ครับ มันมากอพอดี นั่นดี
โอ้โห
ตัว
ใหญ่มากแล้ว
โอ้ ขันน้ำมันขันน้ำมันอันบ่เซาคุณผมว่าป่าสิถืออยู่นี่ อีกจักชั่วโมง2 ชั่วโมงไปนี่ แรงๆแต่เบิ่งเด้อผมว่าสิถืออยู่ป่า
บ่ได้ดิเอาบ่เนียม เอาสะดุ้งเข้าไป
ครับ โอ้ย ไม่ แม่นละไปปะล่ะ น้ำมาแห้งอยู่นี่เนาะ หล่นเลยไหมเมื่อนั้นผมลงไปพุ่น ก็บ่หลายปานนี้บางสองมือว่างั้น
ถือแตะปลาสอยด้วยมัน
ฮะ
ถือแตะปลาสอยเมื่อถือปลา ไอ้
ปลาเจมือวานมือก่อน
เจ
ครับ
ปลาเลี้ยงไส้
ครับมื้อนี้ปลาสอยอย่างเดียวเนาะ
สอยอย่างเดียว
ปลาเจเพิ่นเพิ่งถือมื้อนี้ครับ อู้โดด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  นี่ครับผม มาละสี่ละหาละหก นี่ครับว้าโถงามงามพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ หาอยู่หากินช่วงแรงๆแหละพี่น้องเอ้ยครับอยู่ ทางพี่ละบ้าน ดงไร่ครับพี่น้อง นะครับ สะพานขาดบ้านดงไร่ ดูดีพอละฮะมันก็จะเป็นตะล่มบ่
<laughs> จักหน่อยน้ำขึ้นมาจังสิยับมาสิมันสิได้ขึ้นอยู่
ครับ
น้ำมาทันอยู่ดอกนี่ จังสิวันไหม
ครับ
เป็นยังไงมาแห้ง
กอสะดุ้งคือเดียงแท้ๆโอ้ยกอเด้อโอ้ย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 ปุ่นนะโอ้ยมันกอปุ่นนะดุ้งเด้งดุ้งเด้งน้องโอ้ยจังหวะนี้ก็ถือคือกันเอานี่ครับ
มาแห้ง ดีเด้อ
โถ
<laughs>
ย้อนแสงจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวผมเอานี่ออกให้บ้างผมปลดให้ ผักบุ้งบ่ผัก ครับ
บ่ไปจังสั่นบ่ได้มัน
ครับ นี่พี่น้อง มันเกิดไปกับน้ากุ้งครับพี่น้องถืออยู่ครับลงไปข้างล่างก็จะถือดีเด้ข้างล่างมีอีกจักสะดุ้งบ่ บ่มีแหลนบ่
ถ้ามันสิมีอยู่บ่คือจังใด
มีบ่ เอา
เฮาสุดท้าย
เจ้าแหละสุดท้ายเขาเห็นยางมาอยู่
จังว่า
<laughs> สุดท้ายท้ายสุดแล้วสะดุ้งมื้อนี้
มาขอนอยู่ผู้สุดท้าย
<laughs> เขาอยู่ผู้ท้ายป่าถือผู้สุดท้ายไหม
โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะสิบ่ยับมาได้เนาะ
อันไหนยับอันแนวตักแนวนั้นบ่
ว่ามันสิได้ยับอีหลีบ่มันสิได้จับไว้ให้ยับมาอีกบ่มันสิได้พายซะบ่บัด
ฮะ
นาเด็ดนาเด็ดลงมาอีกเหรอ
เอา กำลังมาสิ
ลงมาเด้อลงมาพี่เด้อ
มาผมถือไปให้ปะ
เอา
เอาถือไปให้มา
เอาเดี๋ยวมันพัดเข้าเหอะเด้อ
ผม แต่จังว่าอยู่นี่แล้วนี่แล้วนี่พี่น้อง
มันยากเหมือนกันเนาะจังสิละหาอยู่หากินเนาะ
เอา นี่พี่น้อง <laughs> บ่ยังครับ
เอา
ครับ อุ้ยออกสองสามตัวเลย หยังว่าเป็นหยัง เอา พายได้บ่จังได๋ มันจะตายบ่ล่ะนะ ไว้ถึงสูงหด เอาลงส่วนนี้บ่ได้บ่
มันบ่ได้
สุดไกลๆ สะดุ้งบ่ยามนั้นถ้าดุ้งท่านทับบ่
สะดุ้งเขาหันใส่
ครับ
ยากต้องแนวใส่ป่าแล้วไปออกใส่นกบัดจังสิไปได้
แต่ก่อนที่ผมจะเอาเฮ็ดให้ไหมยังเวทรอบคนให้ เจ้า ยกรถพยานมันสะดุ้งเจ้าเข้าไปเพิ่นก่อน
สิปีนขึ้น
คุณน่ะเข้าไปแล้วให้ได้บุโอ้
ปีนขึ้นก็
โอ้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 เอาโอ้ยเอาปลากระถือว่าปลาเอานี่ครับโอ้ยจังหวะนี้พี่น้องเอานี่ครับ สะดุ้งเราก็จะเข้าปลาเข้าปลาเอาครับนี่ครับโอ้พี่น้องอันซ้อนเครื่องโลพี่น้องจังหวะนี้ งามครับ สุดยอดสุดยอดครับ เอา กุ้งเอาถือไปได้เจ้าแล้วค่อย
เดี๋ยวสิปีนสะดุ้งก่อน
ฮะ ปีนไปทางไหน
ปีนเอาจังสิแต่งใหม่สักตัว
อ๋อปีนสะดุ้งก็คือไงหายลงเลยบ่
เดี๋ยวเจ้าจับไปย่านเจ้าว่อนเจ้าผู้คอยกับน้ำป่าเขาก็อยู่
เอาไปครึ่งนึงก่อนก็ได้ตัวขึ้นโคกไปครึ่งนึงไหม เห็นไหม เอาไปทางนี้นะเพราะไปทางดอกไปครึ่งก่อน พี่น้อง บรรยากาศ ให้เราแต่งแนวใส่ไหมนะครับ เด็ดตึกกันยาวๆอยู่ดีพี่น้องมื้อนี้ผมว่าคือสิคืออยู่ดีมื้อนี้นะครับ เอาทางพุ่นซักกันดอกแม่นบ่บ่แม่น มันเป็นแหลมเอาก็แม่นแม่นแม่นเห็นแล้วบัดนี้ ไก่โพดบ่ โอ้มัน คืออยู่บัดนี้
เขาเจ้าได้เอาแม่คำหรอแม่ มาอยู่กัน จากโลกค่ะ ไม่
นี่บ่ ติดจังหน่อยเดี๋ยวค่อยไปแต่งให้เจ้ายกอีกจัก 2-3 บาทเนาะมายกนี่ก็ ค่อยเดี๋ยวค่อยไปแต่งให้เจ้าดีๆ ฮะ ไปปิดกล้องจักบาทกันตอนนี้ว่าท่านได้ปิดกล้องเบิ่งรุ่นก่อนเอาจัก 2-3 บาทก่อนพี่น้องเขาบ่
ขา
โดดบ่จังหวะนี้
มาโดดมาสองขามันก็ได้
แม่นแม่นลงมา พี่น้อง คิดแต่ว่าย้อนแสงนิดหน่อยพี่น้องมืดจังหน่อยโอ้ย ไม่ได้พี่น้องเดี๋ยว สิได้มาอีกเที่ยวนึงมาเอากล้องใหญ่มาอยู่ดอก กล้องใหญ่มาถ่ายคลิปยันบ่ ครับยันมันบ่ได้คลิป มัน อีกจัก 2-3 บาทพี่น้องพูดกันกับนากุ้งกันนะครับ
เอาหนึ่งนี่นะ เสีย หนึ่งไม่มาเสียบ ตายไปตาย
เอาเดี๋ยว เอาลูกไปแซ่บคนก่อนปะ
เอาอยู่ดอก
วันนี้จังหวะสองจังหวะครับ แตงมันนี่ออกสิลงเอาได้ลงได้อยู่นี่ ป่า ผมมานี่ จึ๊บ ปึ๊บอุ้ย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 โดดโดดอุ้ยพี่น้องกำลังถึกกำลังมวน เอา นี่ครับผมจะมวนพี่น้องเอ้ยครับผมเดี๋ยวผมไปเอากล่องมาก่อนตรงไงนะครับกล่องหน่อยมันเป็นมืดๆครับ ครับ โอเคพี่น้องอำลาพระใจพี่น้องไปก่อนพอกันไหมครับผมคลิปหน้านะครับผมกับนักกุ้งอำลาไปก่อนสวัสดีครับ